ขออนุญาตถามปัญหาเกี่ยวกับอาหารครับ มีอาหารอยู่ห้าแถว พระเจ้าหน้าที่ก็ได้รับประเคนหมดทุกแถวแล้วนะครับ ในห้าแถวนั้นเป็นของสามเณรหนึ่งแถว ถ้าหากว่ามีพระมาหยิบอาหารในแถวของสามเณรนำไปฉันจะต้องอาบัติไหมครับ หรือว่าต้องประเคนใหม่หรือเปล่าครับ คือ ที่ตั้งโต๊ะอาหารไว้เป็นแถวแถว พระรับประเคนทุกแถวเลย และพระก็บอกว่าหนึ่งแถวเนี้ย สามเณรสามารถ นำไปฉันได้ หรือ ให้สามเณรไปเลยแถวนี้ มันก็แล้วแต่เพราะเราไม่ทราบบริบทว่าเอาเณรแถวนี้เณรฉันได้นะ หรือ ทั้งหมดเนี้ยให้สามเณร อย่างนี้เราไม่ทราบ แล้วมีพระนำ อาหารที่ให้สามเณรนั่นแหละให้สามเณรพิจารณานั่นแหละไปฉันจะมีอาบัติไหม อาจารย์วินิจฉัยทั้งสองเลยแบบให้ขาดเป็นของสามเณร หรือ รับประเคนเป็นของพระนั่นแหละแต่สามเณรก็มาเลือกเอาได้
คือมันจะเกี่ยวกับการสละนะครับ
เกี่ยวกับการสละครับ
ถ้าเกิดว่าสละไปแล้วมันก็จะเป็นของที่ขาดประเคนนะ
ถ้าสละขาดให้สามเณรไปการประเคนในครั้งนั้น ก็สักแต่ว่าประเคน
ครับครับ
ขาดประเคนไปแล้วเป็นของสามเณร
ขาดประเคน ครับผม ถ้า
อาจารย์ศิลันจับไมค์แล้วน่าจะมีการแยกตอบหรือหรือยังไงครับนิมนต์ครับ
ขอโอกาสตอบได้ไหมครับท่านเพิ่งมาปรึกษาเมื่อกี้นี่เองนะครับก่อนจะมานี่แหละประเด็นเนี้ย คือผมจะพูดถึงใจของเจ้าหน้าที่นะครับ คือท่านตั้งใจไปว่า รับประเคนไว้เนี่ยเพื่อให้พระมาฉันอยู่แล้ว ท่านกล่าวว่าเผื่อพระมาหยิบผิดโต๊ะหรืออะไรเงี้ย ท่านแต่ว่าโต๊ะเนี้ยอนุญาตว่าท่านเณรมาหยิบ เฉพาะส่วนที่เณรหยิบไปเนี่ยแหละเป็นของสามเณร ไอ้ส่วนที่ยังไม่หยิบก็ของพระเหมือนเดิมแหละท่านไม่ได้สละนะ ท่านรับประเคนไม่หมดนั่นแหละ ประเด็นอย่างนี้นะครับเจ้าหน้าที่ท่านวางใจแบบนี้ฉะนั้นถ้าเกิดเอาตามนี้ตามลักษณะการขาดประเคนมันไม่ได้ขาดนะครับมันจะขาดเฉพาะส่วนที่สามเณรหยิบไปแค่นี้นะครับ แต่ก็เสี่ยงอยู่ดีอย่างที่ว่าเพราะว่าบางทีอาจจะมีสามเณรลังเลใช่ไหม แต่เอาไปแล้วไปมาเอาวางคืนดีกว่าเปลี่ยนเอาอันใหม่ ก็จะเสี่ยงได้อย่างนี้นะครับ
คืออย่างนี้ครับ คือถ้าเราดูถ้าบอกว่า ท่านสละ ถ้าเกิดว่าอาหารเขาถวายสงฆ์ใช่ไหม มันก็ผิดลำดับการแจก เพราะการแจกที่จะมีการสละไปให้เณรอย่างนั้นมันมันก็ไม่มีใช่ไหมครับ มันจะต้องแจกมาตามลำดับแบ่ง อาหารที่มันเหลือเฟือเนี่ยอ่านแล้วก็มันก็พอที่จะเห็นว่า ใครมาถึงก็สามารถให้ได้ก็ถึงลำดับของผู้ที่มาอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า จะแจกอย่างนี้ไม่ให้ปะปนกันมันก็ต้องวางใจให้ดีนะครับว่า อาหารส่วนนี้มันเป็นอาหารที่มากภิกษุพิจารณาถือเอาในส่วนนี้ส่วนสามเณรเนี่ยให้มาขอพระพระก็จะให้ในส่วนนี้ไป นะครับแล้วก็อนุญาตกันไว้อย่างนี้นะครับ ถ้าอย่างนั้นมันก็พอเป็นไปได้ นะครับพอเป็นไปได้เพื่อที่จะไม่ให้ไปปะปนในที่อื่นนะครับ
สรุปแล้วตามที่ฟังคือมีโอกาสเป็นอาบัติได้ถ้าหากว่าให้แบบรับประเคนแล้วสละเด็ดขาด เป็นของสามเณรไป แต่ตามที่ฟังอาจารย์ศิลนันท์คือเจ้าหน้าที่ไม่ได้สละเด็ดขาดเพียงแต่ป้องกันว่าพระที่มาเนี่ยจะมาหยิบตรงนี้ไปฉัน อาจารย์ศิลนันท์ก็เลย กังวลไปอีกว่าถ้าสิ่งใดก็ตามที่เณรหยิบมาเป็นของตนแล้วขาดประเคนไปแล้วแต่เปลี่ยนใจเอาไปวางตรงนี้มันมีความไม่แน่นอนอยู่ งั้นเวลาที่ เกิดการจัดการอาหารอย่างไรก็แล้วแต่ให้ดูโต๊ะก็แล้วกันนะฮะหรือไม่ก็ถามเจ้าหน้าที่หรือไม่ก็ถามสามเณรตรงนั้นเลย ว่าอยากจะฉันอาหารในส่วนของสามเณรก็ให้สามเณรประเคนเลยอย่างนี้ก็เป็นทางออกครับ เพราะว่าการสละ ถ้ามันอยู่ในมือของเราสมมติว่าเราจะให้อนุปสัมบัติฮะเอาเณร อาจารย์ให้สามเณรให้อย่างไรก็ตามถ้ามันไม่พ้นมือมันยังไม่ขาด ยังไม่ขาดประเคนแต่เมื่อพ้นมือไปแล้วก็ขาดประเคน ฉะนั้นเวลาที่จะมีวินิจฉัยเกี่ยวกับเรื่องของการขบฉันอะไรต่างๆพระท่านก็กังวล ดังนั้นก็สอบถามให้ดีก็แล้วกันนะครับว่า ในคราวครั้งนั้นพระท่านวางใจ ในการ รับอาหารเพื่ออะไร ฟังจากอาจารย์ศิลนันท์คือเจ้าหน้าที่รับอาหารเพื่อป้องกัน พระไปหยิบอาหารฉัน โดยที่อาหารไม่ได้ประเคนก็รับประเคนทั้งหมดเลย และอนุญาตให้สามเณรถือเอาในส่วนที่มาถึงมาถึง นะฮะ
ครับขอโอกาสครับอาจารย์ครับ แต่ในที่โต๊ะนะมันมีการเขียนไว้ว่า ของสามเณร เพราะฉะนั้นก็จะทำให้มีความเข้าใจว่า ของที่ตั้งอยู่บนโต๊ะนั้นก็คือของสามเณรทั้งหมดเลย ครับอาจารย์
คือก็อยู่กลับมาที่เดิมนะถ้าหากว่าสละก็คือเป็นของสามเณร
ครับ ครับ
คือมันอยู่ที่ผู้รับประเคนนั่นแหละถ้าสละให้สามเณรไปหมดเลยก็คือเป็นของสามเณรนะ
ขออนุญาตนะคือการเขียนไว้ตัวนั้นยังไม่เป็นประมาณนะ
ครับ
นะครับจะเขียนไว้เป็นของโยมของใครไม่เป็นประมาณนะ มันอยู่ที่เจ้าหน้าที่หรือพระภิกษุเป็นคนจัดแจงนะครับว่าท่าน สละยังไงแต่ถ้าเกิดสงสัยกันแล้วก็เปลี่ยนจำนวนก็ได้บอกสามเณรมาถือเอาที่นี่ สามเณรมาพิจารณาอาหารที่นี่ ที่โต๊ะนี้เราก็ได้นะครับถ้าเกิดว่ากลัวพระภิกษุจะเข้าใจผิดนะครับ แต่การเขียนเนี่ยไม่เป็นประมาณนะไม่เป็นประมาณมันอยู่ที่คนสละ
คือคนรับประเคนสละ สละให้ถึงจะเป็นประมาณ